สวัสดีนะน้าเอกกลับมาอีกแล้วนะครับคลิปนี้รีวิวขายนะครับ เดี๋ยวมาดูราคากันก่อนเลย ตัวนี้850 บาทนะครับใครหารอกหลักร้อยอยู่ไม่ถึงพันนะ ดูตัวนี้ได้เลยนะดูราคาแล้วมาดูความลื่นกันต่อนะใครชอบ ราคาหลักร้อยลื่นๆแบบนี้ กล้องไม่โฟกัสอีก ลื่นนะ นี่ตีแขนเปล่าลื่นๆเลยนะ มาดู spool ความลื่น อ้าวดูราคา ดูความลื่นแล้ว ถ้าสนใจเดี๋ยวมาดูสภาพกันต่อเลย ดูความลื่นก่อน ลูกปืนดีนะลูกปืนเกรดดีนะ เห็นราคา850เนี่ยดูนะเรื่องนี้นะผมปรับคอนเยอะไหมดูโชว์ ครึ่งรอบนะครึ่งรอบหยุดเลย ไม่ถึงครึ่งดีนะ ไม่ถึงครึ่งนะนิดเดียวนะ หยุดเลย ก็คือปรับชิดนะครับเนี่ยปรับชิดยัง ไม่เขย่าเลยนะเห็นไหมไม่เขย่าเลย นิดเดียว ยังลื่นแบบนี้เลยนะ อ้าวชอบราคาชอบความลื่น มาดูสภาพกันนะครับตัวนี้ ที่รอกมันเขียนว่า Make in China นะครับจีนนั่นเองนะครับ เป็นผลิตที่จีนนะครับแต่ผมจับรอกมาหลายรุ่นแล้ว คือมันไม่ป๋องแป่งนะตัวนี้ไม่ป๋องแป่งแล้วลูกปืนเกรดดีด้วยลูกปืนภายในผมว่าเกรดดีด้วยนะลูกปืนมีอยู่6ลูกปืนนะครับ แล้วก็ตัวนี้รอบ5นะครับหมุนขวานะครับหมุนขวารอบ5ตัวนี้ผมมองว่ามันอารมณ์มันคล้ายๆชิมาโน่กับรอกเรียวบินะครับ ผสมกันนะครับ ระบบเป็นเม็ดลานะครับแต่ปรับเป็นตัวเลขนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวดูสภาพรอกก่อนนะครับ ตัวนี้850รุ่นอะไรชื่อรุ่นมันอะไรนะ Trinis หรือเปล่า Trinis หรือเปล่าเนี่ยนะเนี่ยผมอ่านผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะ ไม่เคยรู้จักเหมือนกันนะแบรนด์เนี้ย TRINIS นะครับ Trinis หรือมั้งนะก็ประมาณนั้นละกัน สีออกเทาๆออกอมเขียวนิดนึงนะเขียว อมเทาอมเขียวหน่อยๆนะนี่ตัวรอก Make in China นะครับ แต่ว่า ผมมองแล้วมันระบบเวลาเปิดเนี่ยระบบมัน น่าจะเป็นพวก ชิมาโน่กับเรียวบิผสมผสานกันเนี่ยดูถ้วยอย่างนี้ก็เหมือนชิมาโน่เลยนะปรับเม็ดลาดูดิเห็นไหม นี่ดีนะนี่งานดีนะ China ตัวนี้งานดีนะไม่ป๋องแปงอย่างที่ผมบอกนะนี่ดูนี่ลูกปืนนะครับ สปูลดูแข็งแรงดีนะครับนี่ระบบเม็ดลานะครับแต่ปรับตัวเลขอย่างนี้นะมี6มี8ระดับ0ถึง8นะครับ เวลาปรับเราก็บิดตรงนี้ เนี่ยบิดตรงเนี้ย เนี่ยดูลูกศรตรงนี้ เนี่ยลูกศรมันตรงกับเลขอะไรอย่างเงี้ยเลข8ก็จะหนืดนะครับ8คือสุดและหนืดพอเวลาเราเหวี่ยงเม็ดลามันก็จะพุ่งออกมาเยอะนะครับถ้าเราบิดมาทางนี้ ปรับ ระบบก็ง่ายนะเห็นไหมปรับนี้ก็คือลื่นแบบที่ผมหมุนเมื่อกี้ลื่นนะเบอร์0เห็นไหม เนี่ยลูกศรสามเหลี่ยมเนี่ยมันชี้ตรงเบอร์0นะอย่างเงี้ยคือเล่นแค่นี้เองนะครับง่ายเล่นง่ายนะเนี่ยและลูกปืนเกรดดีด้วยนะครับเนี่ยนี่ NMB นะครับ NMB นะครับ ลูกปืนก็ เนี่ยชุดแขนชุดพวกนี้เหมือนพวก Shimano Scorpion Metanium ตัวเก่าๆนะครับเนี่ย ก็เลยบอกว่ามัน เมื่อกี้ผมปรับเลขอะไรวะ ขอปรับเลข8นะเปิด ปรับเลข8เม็ดลามันก็จะออกนะครับเวลาเราหมุนมันก็จะมีเสียงเม็ดลานะครับ feel แบบเหมือน Shimano อ่ะนะครับมีเสียงเม็ดลานะครับ อันนี้ก็จะเงียบแล้วเสียงเม็ดลาปิดหมดนะครับก็จะลื่นนะครับ ลื่นแบบนี้คุมไม่อยู่นะครับ ลื่นดีมากนะครับเงียบด้วย ได้ยินเสียงไหมล่ะ เนี่ยมาดูสภาพกันนะครับ ความลื่นผ่านราคาหลักร้อยนะครับ คุ้มอ่ะเอาไปใช้งานอ่ะคุ้มอ่ะ ปรับเบรกมีคลิกเสียงแบบนี้ นะครับพวกสตาร์ปรับเบรกนี่ก็เหมือน Shimano เหมือนอะไรพวกนี้เลยเหมือน Ryobi เหมือนข้างค่ายญี่ปุ่นเลยนะครับ ปรับหน่วงปรับคอนก็ตรงนี้นะครับ ปรับชิดๆก็ลื่นนะครับตัวนี้ลื่นดี แต่150เองอ่ะ เอาไปใช้คุ้มแน่นอนนะ850ตี ปลาช่อนตัวละโลได้ 7-8 ตัวก็ได้ทุนคืนแล้วนะ <laughs> อย่าไปคิดมาก <laughs> เนี่ยลื่นดีไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้ประมูลได้จากญี่ปุ่นนะเห็นมันเขียนว่า จีน make in China นี่แต่ผมตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเข้าใจ นี่ ดีนะดีนะใครหารอก 700-800 กำลังหาซื้ออยู่ตัวเนี้ย น้าเอกแนะนำเลยดีแน่นแน่นกว่าแน่นอนแน่นกว่ารอกใหม่ๆตัว 700-800 แน่นอนนะครับ เพราะผมจับรอกมาหลายสภาพหลายระดับแล้วนะครับมัน บอกได้เลยแนะนำนะครับเด็กๆน้องๆนั้นหนูๆคนไหนหารอกถูกๆอยู่ ให้ลูกให้หลานตกได้นะครับ850 บาทนะครับพร้อมส่งตัวนี้มีตัวเดียวหมุนขวารอบ5ขอบคุณครับ